เมื่อพูดถึง Cyberpsychosis หรือที่แปลไทยแปลว่าอาการวิกลจริตไซเบอร์นั้นน่ะ หลายคนมักจะเข้าใจว่ามันเป็นอาการที่เกิดจากการ ใช้ โครมหรือว่า implant พูดง่ายๆก็คือ cyberware นั่นแหละครับ เป็นอาการที่เกิดจากการติดตั้ง cyberware ที่มากเกินไป หรือเกินขีดจำกัดของมนุษย์ก็จะทำให้เกิดอาการ Cyberpsychosis นะครับ ซึ่ง ในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ได้ถูกต้องซะทีเดียวครับว่าอาการ Cyberpsychosis เนี่ยมันจะเกิดจาก การที่เราติดตั้ง cyberware มากเกินไปนะครับ เพราะว่า สิ่งที่ทำให้เกิดอาการ Cyberpsychosis อย่างแท้จริงเนี่ยว่ากันตามจริงแล้วเนี่ยมันไม่มีผลวิจัยหรือว่าบทสรุปออกมาอย่างแท้จริงครับว่าอาการ Cyberpsychosis เนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่ ทีนี้เราต้องมาเข้าใจกันก่อนว่า ระบบร่างกายในเรื่อง Cyberpunk เนี่ยมันทำงานยังไง cyberware เนี่ยมันทำงานยังไง คือ cyberware เนี่ยมันคือสิ่งที่ติดตั้งเป็นอวัยวะเทียมก็ว่าได้ โดยสั่งการผ่านสมอง ทีนี้เนี่ยด้วยความที่อวัยวะบางอย่างเนี่ยมีการทำงานที่ซับซ้อนกว่าปกติครับ พวกแขนกลหรืออะไรก็ตาม ซึ่งไออวัยวะพวกเนี่ยพอมันทำงานได้ซับซ้อนกว่า อวัยวะปกติของเราอย่างแขนหรือขาอย่างเงี้ย มันทำให้ สมองของมนุษย์เนี่ยรับภาระมากเป็นพิเศษครับ ก็พูดง่ายๆก็คือสมองของมนุษย์เนี่ยก็จะทำงานหนักกว่าปกติ แต่ว่ามนุษย์เนี่ยมีความสามารถในการปรับตัวค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นแล้วต่อให้มันเป็น อวัยวะที่ทำงานซับซ้อนขนาดไหนเนี่ยมนุษย์เนี่ยก็มีความสามารถในการเรียนรู้ที่จะปรับตัวมันให้ เหมาะสม ก็คือเราสามารถปรับตัวที่จะใช้งานพวก cyberware พวกเนี้ยได้ครับ ถ้าจะให้พูดจริงๆ ซึ่งสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ผมคิดหรือมโนขึ้นมาเองนะครับ ในเกมเนี่ยเขาได้มีการ อธิบาย เขาได้มีการ ใส่ไว้อยู่ในไฟล์นะซึ่งในเกมเนี่ยมันจะมี quest ของเรจิน่าที่เป็น quest เกี่ยวกับอาการ Cyberpsychosis ทั้งหลายเนี่ยอยู่ด้วย ซึ่งไออาการพวกเนี่ย เราก็จะได้เห็นถึงไฟล์บางไฟล์นะ ถ้าเราไปทำ quest มันก็จะมีไฟล์ให้เก็บตามพื้นที่ quest ของกำจัดพวกวิกลจริตด้วยเนี่ย มันก็จะมีบอกอยู่ว่าพวกเนี้ยเกิดอาการเมื่อตอนไหน เหตุการณ์ที่เขาผ่านมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา ซึ่ง ถ้าเราสังเกตดีๆ จุดร่วมของทุกๆคนเนี่ย สิ่งที่เหมือนกันเลยกับวิกลจริตไซเบอร์ทุกคนเลยนั้นก็คือ ความเครียดครับ ทีนี้เราลองมามองภาพรวมนะครับว่า ร่างกายของมนุษย์เนี่ยสามารถปรับตัวให้ใช้ cyberware ได้ก็จริงแต่ว่า หลายคนเนี่ยมองว่าการใช้งาน cyberware ที่มากเกินไปหรือก็คือ ใส่จนแน่นเกินไปครับมันก็ทำให้สมองเนี่ยทำงานรับไม่ไหว ทำให้สมองเกิดความเครียด ในการสั่งใช้งานอวัยวะต่างๆที่มันมีกลไกที่ซับซ้อนมากกว่าอวัยวะปกตินะครับนั่นคือสิ่งที่คนเข้าใจทีนี้มันก็เริ่มมีงานวิจัยเกี่ยวกับ Cyberpsychosis เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันไม่มีองค์กรหรือว่าประชาชนคนทั่วไปเนี่ยสนใจในประเด็นนี้มากนัก มันทำให้ เรื่องพวกเนี้ยถูกปัดตกลงไปเรื่อยๆครับทำให้ไม่ได้รับเงินสนับสนุนไม่ได้รับเงินในการวิจัยมากนักเพราะว่า มันออกแนวประมาณว่าคนในโลกเนี่ยคนในเมืองในซิตี้เนี่ยมันบ้ากันหมดมันก็แค่บ้ากว่าปกติบ้าจนทำร้ายคนอื่นน่ะมันไม่ใช่เรื่องแปลก นั่นคือสิ่งที่คนใน Night City มองก็เลยไม่ให้ความใส่ใจเกี่ยวกับ Cyberpsychosis ขนาดนั้นมันจะมี quest หนึ่งที่เป็นคน Cyberpsychosis เนี่ยกำลังทำร้ายคนอยู่แล้วก็มีผู้รอดชีวิตคนหนึ่งเนี่ยเอาตัวเองเนี่ยไปขังอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ ทีนี้พอเราจัดการ Cyberpsychosis หรือไอ้วิกลจริตคนนั้นได้แล้วเนี่ยเราจะคุยกับผู้รอดชีวิตในตู้คอนเทนเนอร์ซึ่งผู้รอดชีวิตเนี่ยก็จะมีการพูดถึงว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับโฮมเลยก็ได้แต่มันไม่มีใครสนใจครับว่า ทำไมพวกนี้ถึงบ้าทำไมพวกนี้ถึงกลายเป็นวิกลจริตไม่มีใครสนใจครับมันไม่ใช่เรื่องของพวกเขาอ่ะอารมณ์ประมาณนั้นนั่นคือสิ่งที่คนทั่วไปเนี่ยมองเกี่ยวกับวิกลจริตไซเบอร์ครับ พอมาเทียบกันในโลกปัจจุบันของเราอ่ะ เราเคยคิดไหมครับว่าทำไมถึงมีคนบ้าที่เดินตามข้างถนนเราเคยคิดไหมว่าทำไมคนพวกนี้ถึงเป็นอย่างนี้ทำไมคนพวกนี้ถึงกลายเป็นคนที่เดินตามข้างถนน คำตอบก็คือ เราก็ไม่รู้ครับและผมคิดว่าหลายๆคนก็คงไม่เคยใส่ใจว่าทำไมพวกเขาถึงเป็นแบบนั้น ถ้าจะให้เปรียบก็คือนั่นแหละครับคืออาการวิกลจริตที่ ในโลกของ cyberpunk เนี่ยเอามาเปรียบเทียบกับโลกของเรา พอจะ get ไหมครับ ก็คือมนุษย์เราเนี่ยก็เป็นปกติครับที่เราจะไม่ได้ใส่ใจเรื่องของคนอื่นมันไม่ใช่เรื่องผิดครับมันเป็นเรื่องธรรมดาดีกว่า ใช้คำว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาดีกว่า พอ มันถูกเอามาใส่ในอยู่ในเกมเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ปัญหาเนี่ยมันเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับว่าอาการที่มีความเครียดความกดดันที่มากเกินจน ต้องการที่จะทำร้ายผู้อื่นหรือว่าไม่สามารถควบคุม ร่างกายหรือว่าจิตสำนึกของตนเองได้เนี่ยมันเป็นปัญหาที่ โหดร้ายมากๆ ซึ่งในเกมเนี่ยมันสื่อสารชัดเจนครับเรื่องอาการ Cyberpsychosis หลายๆเคสที่เราเข้าไปจัดการพวกวิกลจริตทั้งหลายเนี่ยก็จะ ทุกคนเนี่ยมีอาการทางความเครียดบางอย่างอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นถูกตามล่าโดยรัฐบาล เป็นทหารปลดประจำการแล้ว ไม่สามารถหนีจากอาการ PTSD จากสงครามได้ หรือในกรณีอื่นๆอีกมากมายครับคือส่วนใหญ่เนี่ยจุดร่วมของ Cyberpsychosis ทุกคนเนี่ย ก็คืออาการความเครียดเป็นหลัก แล้วถามว่าอ้าวถ้าพูดมาแบบนี้ก็คือโครมเนี่ยไม่เกี่ยวเลยเราจะใส่โครมเท่าไหร่ก็ได้อย่างนั้นเหรอคำตอบก็คือก็ไม่ถูกต้องซะทีเดียวครับ คือเราต้องมองคือในเรื่องเนี่ยเขามองว่า สมองเนี่ยของเราเนี่ยมันมีขีดจำกัดอยู่ครับไม่ว่าเราจะแข็งแกร่งขนาดไหนสมองของมนุษย์เนี่ยก็มีขีดจำกัดในการสั่งใช้งานอวัยวะร่างกายซึ่ง cyberware เนี่ยมันเป็นอวัยวะเทียมที่ มี ความซับซ้อนหลากหลายนะครับยิ่งติดตั้งเยอะก็ยิ่งมีความซับซ้อนเยอะสุดท้ายแล้วสมองของเราก็จะรับไม่ไหวอยู่ดี จึงมีความเป็นไปได้ว่าการติดตั้ง cyberware ที่มากเกินไปเนี่ยก็ ส่งผลให้เกิดอาการ Cyberpsychosis ได้เหมือนกันครับ แต่ หลายๆ ครั้งหลายๆ กรณีเนี่ยอาการ Cyberpsychosis เนี่ยมักจะเกิดกับพวกทหารปลดประจำการหรือว่าทหารที่ได้รับการใช้งาน cyberware ที่ ระดับกองทัพที่มันมีการประมวลผลที่สูงกว่าปกติ ก็เลยทำให้เกิดอาการ Cyberpsychosis ได้ง่าย เพราะว่าในการต่อสู้ในการรบเนี่ยมันเกิดความเครียดอยู่แล้วครับ สรุปก็คืออาการ Cyberpsychosis เนี่ยมันเกิดจาก การใช้งาน cyberware อย่างหนักและความเครียด เป็นหลักครับผม ซึ่ง มันต้องบอกว่าสมองของด้วยความที่สมองของเราเนี่ยไม่ว่ายังไงสมองก็จะมีขีดจำกัดครับผมก็คือเมื่อความเครียดเข้าครอบงำมันทำให้ความสามารถในการใช้ สมองควบคุมอวัยวะต่างๆเนี่ยมันลดลงพอมันลดลงปุ๊บแต่ว่าเรายังคงต้องใช้งาน cyberware ที่มันซับซ้อนไปเรื่อยๆ มันจึงทำให้ อวัยวะพวกเนี้ยมีผลต่อสภาพจิตใจของเราทำให้เราเนี่ยมีอารมณ์รุนแรงมากขึ้นมันเหมือนประมาณว่า เราหงุดหงิด ที่ไม่ได้ตัดเล็บหรือว่าอะไรแบบนั้นนะครับมันเป็นอาการแบบ ที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้มันเกิดสภาวะกับสภาพอารมณ์ เปลี่ยนที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันนะครับมันก็เลยทำให้เกิดอาการ Cyberpsychosis ขึ้นมา ซึ่งที่ผมพยายามอธิบายเนี่ยมันก็ไม่ได้ ถูกต้องหรือว่าแบบว่ามีการยืนยันอย่างชัดเจนนะครับ มันเป็นแค่ สิ่งที่ เอกสารในเกมเนี่ยมันมีการอธิบายเอาไว้ แต่ อย่างที่บอกครับว่ามันยังไม่มีผลวิจัยออกมาชี้ชัดอยู่ดีว่าสรุปแล้วอาการ Cyberpsychosis เนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่ แบบทำไมพวกนี้ถึงกลายเป็นแบบนี้ทำไมบางคนเป็นบางคนไม่เป็น เพราะฉะนั้นเนี่ย มันยากครับที่จะระบุว่าที่เป็นแบบนี้เพราะว่าแบบนี้แน่ๆ 100% อะไรแบบนั้น คือต้องเข้าใจก่อนว่า เกม Cyberpunk เนี่ย มันได้ถูกพัฒนามาจากTRPG ที่ชื่อว่า Cyberpunk เหมือนกัน ซึ่ง TRPG เนี่ยเขาใน TRPG Cyberpunk เนี่ยเขาก็จะมีระบบ Cyberware เหมือนกันครับ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดปล่อยให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถใส่ Cyberware ได้อย่างใจนึกอ่ะมันก็จะเกมมันก็จะง่ายอะไรประมาณนั้น เขาเลยสร้างระบบ จำกัด Cyberware ขึ้นมาด้วยการที่ใช้ระบบของ Cyberpsychosis นี่แหละครับ เป็นตัวจำกัด ว่าถ้าคุณใส่มากเกินไปเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะเป็นวิกลจริตไซเบอร์นะ คือเกมมันถ้าใครเคยเล่นBaldur's Gate หรือว่าDungeon and Dragon เนี่ยก็จะรู้ว่ามันเกมมันถูกกำหนดด้วยหน้าเต๋าก็คือการทอยเต๋า ซึ่งใน Cyberpunk ของ TRPG เนี่ยก็คือบางครั้งในการที่เราจะโจมตีศัตรูหรืออยู่ในภาวะความเครียดสูงเนี่ย ก็เราจะต้องทอยเต๋า test ดูด้วยว่าเราเนี่ยจะมีอาการวิกลจริตหรือเปล่า ถ้าเกิดเราเป็นพวกที่ติดตั้ง implant หรือว่าโครมอย่างหนักนะ ประมาณนี้มันเป็นระบบที่ถูกต้องบอกว่ามันเป็นระบบของเกมที่ ใส่มาเพื่อกันไม่ให้ผู้เล่นเนี่ยใช้ cyberware มากจนเกินไป แต่หลักๆอ่ะพอมันเป็นคำอธิบายของ lore ในเกมเนี่ย เรื่อง cyberware เนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่องรองลงมาเลย เพราะว่ามนุษย์ในความเป็นจริงอะครับมนุษย์มันไม่ได้ติดตั้ง cyberware กันมากขนาดนั้นครับ คนไม่ได้มีคนเยอะขนาดนั้นที่ติดตั้ง cyberware ที่อยู่ในระดับเดียวกับ Adam Smasher หลายคนน่าจะนึกภาพถึง Adam Smasher กับ พระเอกของ Edge Runner ครับชื่ออะไรเดวิดกับ Adam Smasher น่าจะเป็นที่พูดถึงเยอะเรื่องอาการ Cyberpsychosis เพราะว่า Adam Smasher เนี่ย แทบจะเรียกได้ว่าแทบไม่เหลือความเป็นมนุษย์เลย ทั้งตัวเนี่ยเรียกว่าไซคือครึ่งไซบอร์กยังได้เลย ทีนี้ทำไม Adam Smasher ถึงไม่เกิดอาการ Cyberpsychosis จาก lore ดั้งเดิมแล้วก็จาก ข้อมูลในเกมเนี่ยก็มันก็ชัดเจนนะครับว่าจริงๆแล้ว Adam Smasher มันอาจจะบ้าอยู่แล้วครับ เป็นคนบ้าอยู่แล้วมันก็เลยไม่บ้าเพิ่ม get ใช่ไหมฮะ อารมณ์ประมาณนั้นคือต้องเข้าใจก่อนว่าอย่างที่บอกไว้ครับว่ามันไม่ใช่แค่ว่าใส่โครมเยอะๆแล้วก็จะกลายเป็น cyberpsychosis มันต้องเกิดภาวะความเครียดอย่างสูงในสมองด้วยมันจะทำให้การทำงานของสมองเนี่ยลดลงมันก็เลยทำให้มีโอกาสทำให้เกิดสภาวะ cyberpsychosis ได้ ส่วนตัวอดัมเนี่ยพูดตรงๆว่าเขาก็คงเป็นคนที่ไม่ได้คิดอะไรมากขนาดนั้นนะครับเขาเป็นนักฆ่าเขาเป็นหนึ่งในยอดนักฆ่าที่แทบจะเรียกได้ว่าจุดสูงสุดของไนท์ซิตี้เลยถ้าไม่นับ มอร์แกนแบ็คแฮนด์นะครับ ซึ่งใน 2077 นี้ก็ไม่มีมอร์แกนแบ็คแฮนด์ด้วย ก็กลายเป็นว่าเขาเนี่ยก็เทียบเรียกได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลก ในเรื่องเลยก็ว่าได้กับตัวอดัมสแมชเชอร์ก็คงไม่มีใคร เหนือไปกว่าเขาแล้ว มันแค่นี้มันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาคงไม่ได้เครียดอะไรขนาดนั้นกับการใช้ชีวิตของตัวเองที่แทบจะไม่มีมนุษย์คนไหนสามารถเอาชนะเขาได้เลย มันเลยทำให้เขาเนี่ยสามารถ ติดตั้ง cyberware เนี่ยได้มากกว่าคนอื่น ทีนี้มาดูที่กรณีของเดวิดเนี่ยในเรื่องเนี่ยมันจะสื่อว่าเดวิดเนี่ยเป็นคนพิเศษจนกระทั่งช่วงสุดท้ายที่ได้สู้กับอดัมสแมชเชอร์ว่าเดวิดเนี่ยไม่ได้พิเศษอะไรเลยซึ่งถูกต้องครับจริงๆแล้วเดวิดเนี่ยก็ไม่ได้พิเศษอะไรขนาดนั้นแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีความพิเศษเลยนะเดวิดมีความพิเศษอยู่ครับคือเดวิดเนี่ยมีความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับ cyberware นั้นได้อย่างรวดเร็วมากกว่าคนอื่นเพราะว่าในช่วงแรกที่เดวิดเนี่ยติดตั้ง ซานเดวิสันระดับกองทัพเข้าไปเนี่ยเดวิดเนี่ยสามารถใช้ซานเดวิสันได้ในทันทีโดยที่ยังไม่ต้องใช้ยาเลยคือในเรื่องเนี่ยเวลาเราติดตั้ง cyberware เข้าไปเนี่ยมันจะต้องใช้ยาที่เป็นตัวกระตุ้นด้วยครับเพื่อทำให้สมองเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นเพื่อที่จะสั่งงาน cyberware ที่มีความสามารถในการทำงานที่ซับซ้อนน่ะได้มากขึ้นไม่งั้นมันก็จะเป็นแบบเดวิดอะครับพอใช้ไปสักพักแล้วก็จะน็อก ถ้าดูอย่างในเรื่องเนี่ยอย่างไอตัวละครที่เป็นลูกพี่ของพระเอกในเรื่องนะครับในช่วงแรกเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยจะมีการใช้ยาอยู่ตลอดซึ่งยาเนี่ยมันไม่ใช่สารเสพติดนะครับแต่ว่ามันจะเป็นจะต้องใช้เพื่อทำให้สมองเนี่ยสามารถทำงานได้ปกติ ในตอนที่จะใช้งาน พวกอวัยวะ cyberware ทั้งหลายมันทำให้เราใช้งานได้ง่ายกว่า ทำให้สมองไม่ได้รับภาระเยอะขนาดนั้นอะประมาณนั้น ซึ่งเดวิดเนี่ยเขามีพรสวรรค์ในการที่เขาปรับตัวกับ cyberware ของเขาเนี่ยได้เร็วเหมือนกับว่าถูกซานเดวิสันเนี่ยเลือกให้ใช้งานมันก็ว่าได้อะไรแบบนั้นคือจะบอกว่าเขาไม่พิเศษเลยก็ไม่ถูกหรอกครับเขาปรับตัวได้เร็วจริงๆกับการใช้ซานเดวิสัน คือในเกมเนี่ยเราอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรมากเนาะเพราะว่าเรากดติดตั้ง cyberware ไปด้วยระบบของเกมเนี่ยเราก็สามารถใช้งานได้เลยแต่ในเรื่องในโลกของเกมเนี่ยใน lore ของมันเนี่ยมันไม่ใช่ว่าติดตั้งแล้วจะใช้งานได้เลยในทันทีมันจะต้องปรับตัวครับอย่างที่บอกไปว่าสมองของมนุษย์เนี่ยมีความสามารถในการใช้งานที่จำกัดนะมันไม่ได้แบบว่าอิสระ 100% ขนาดนั้นแต่ว่ามนุษย์ก็มีความสามารถในการปรับตัวที่จะใช้งานอุปกรณ์พวกนี้ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ ตัวละครของเราเนี่ยมันก็ใช้งาน cyberware ได้นั่นแหละครับ จริงๆคือ เราอาจจะคิดว่าโอ้โหวีติดตั้งตั้งขนาดนี้ยังไม่เป็น Cyberpsychosis เลยอะไรเงี้ยเอาจริงๆก็คือมันต้องเข้าใจภาวะของตัวละครเอกอย่างวีด้วยว่าวีเนี่ยมันไม่ใช่กรณีคนปกติอยู่แล้วครับวีกำลังนับถอยหลังสู่ความตายมันเหมือนเป็น แสงเทียนเฮือกสุดท้ายก่อนที่มันจะดับลงครับวีก็เลยค่อนข้างมีความสามารถที่เหนือกว่าคนทั่วๆไปเพราะว่าถ้าเขาไม่สู้เขาก็ตายมันเป็นแรงผลักดันที่ ดีที่สุดของมนุษย์คนหนึ่งแล้วที่มนุษย์จะทำได้เนาะ นั่นก็คือภาวะของตัววี ยังไม่นับเรื่องที่เขาเนี่ยมีจิตสำนึกสองจิตอยู่ในสมองด้วยซึ่งไม่รู้ว่าส่งผลมากน้อยแค่ไหนกับร่างกายนะครับเพราะว่าถ้าว่ากันตามจริงเนี่ย เขามีระบบความคิดสองระบบ มันก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยใช้งาน implant หรือว่า cyberware ทั้งหลายเนี่ยได้ดีกว่าคนปกตินะ นึกภาพว่ามันมีเขามีเหมือนกับ คนอื่นเสียบแรมแค่ตัวเดียวแต่วีใช้แรม2ตัวอะไรแบบนั้น ผมไม่รู้จะยกตัวอย่างยังไงนะครับเขามีระบบประมวลผลสองตัวซึ่งทำงานแยกกันด้วยนะก็คือจอห์นนี่กับตัวเขาเอง ก็ประมาณนั้นนะสำหรับเรื่องวี ก็คิดว่าน่าจะได้ความรู้เกี่ยวกับ Cyberpsychosis กันไม่มากก็น้อยเนาะ อย่างเรื่องที่ว่า ทำไมถึงกลายเป็น Cyberpsychosis ขึ้นมานะ ก็อย่างที่บอกแหละครับว่ามันก็เหมือนกับเราในโลกของเราเนี่ยแหละครับที่เราไม่เคยสนใจว่า ทำไมถึงมีคนบ้าเดินอยู่ข้างถนนทำไมถึง มีคนเสียสติอยู่ในโลกใบนี้นั่นแหละครับคืออาการ Cyberpsychosis เขาเปรียบอย่างคนบ้าคนเสียสติในโลกของเราอ่ะเป็นอาการ Cyberpsychosis ก็คือมนุษย์ในโลกอ่ะ มนุษย์ใน Night City อ่ะก็ไม่เคยสนใจเหมือนกันครับว่าทำไมพวกนี้ถึงกลายเป็น Cyberpsychosis เพราะว่ามันไม่ได้มีผลอะไรกับพวกเขานั่นแหละครับคือเหตุผล นั่นแหละครับคือเหตุผลที่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีผลวิจัยไหนที่ให้คำตอบเกี่ยวกับอาการ Cyberpsychosis ได้จริงๆว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยเท่าที่ ข้อมูลเนี่ยบอกมาก็คือมันคือภาวะความเครียดและการใช้งาน cyberware ที่มากเกินขีดจำกัดของสมอง แต่ไม่ใช่ว่าติดตั้ง cyberware แล้วจะกลายเป็น Cyberpsychosis ในทันที เข้าใจใช่ไหมฮะ เพราะว่า ไออาการ Cyberpsychosis เนี่ยมันสามารถรักษาให้หายได้ เหมือนกับอาการทางจิตในโลกแห่งความเป็นจริงของเราเลย ซึ่งมันรักษาให้หายได้เหมือนกัน ถ้าใช้วิธีการที่ถูกต้อง พวก คนที่เป็น Cyberpsychosis บางคนที่ อยู่ในขั้นต้นนะครับ ยังไม่ได้ก่อเหตุอะไรที่รุนแรงมากจนถึงขั้นโดนวิสามัญเนี่ย ก็มักจะถูกจับตัวไปบำบัด ซึ่งบางคนถ้าเป็นคนที่มีความสามารถก็อาจจะถูกบรรจุอยู่ใน MaxTac ครับผม ซึ่ง MaxTac หลายคนก็เป็น Cyberpsychosis มาก่อนครับ อาจจะให้พูดก็ตามนั้นแหละ MaxTac ถึงได้เป็นพวกที่ ไม่มีใครอยากจะยุ่งด้วยครับ เพราะว่า MaxTac เนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งใส่ cyberware มากกว่าคนทั่วไปใช้โคมที่ดีที่สุดใช้ไอ้นี่ เพราะว่าพวกเขาต้องสู้กับคนแบบเดียวกันเอง ถึงได้ทำให้ ไม่ค่อยมีใครอยากจะกล้าเหยียมกับ MaxTac เท่าไหร่ เวลาใครพูดถึง MaxTac เนี่ยก็ทุกคนก็จะหวาดกลัวนะครับ เพราะว่าเป็นจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารในเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ เพราะว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้า MaxTac มาไม่มีทางชนะ MaxTac นั่นคือสิ่งที่มนุษย์ทั่วไปคิดใน Night City นะครับ คิดว่ามันไม่มีใครสามารถเอาชนะ MaxTac ได้ คือในเกมเนี่ยเราเอาชนะ MaxTac ได้ก็จริง แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยก็อาจจะเป็นไปไม่ได้เลยก็ได้ คือถ้าจะให้พูดก็คือ MaxTac แล้วถ้าเทียบ MaxTac กับ Adam Smasher เป็นเรื่องที่ยากมากๆครับ ก็คิดว่า Adam Smasher ก็น่าจะสามารถจัดการ MaxTac ได้นะครับ แต่ว่าต้องเข้าใจก่อนว่า MaxTac เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ 4 หรือ 5 คน แต่มีเป็นหน่วยใหญ่ ๆ เลยครับ เขาก็คงจะส่งคนมาเรื่อยๆ จนสามารถ หยุดอากาศหยุดพวกวิกลจริตไซเบอร์ที่ก่อความวุ่นวายในเมืองได้จนได้นั่นแหละ เพราะว่ามันเป็นหน่วยที่ถูกสร้างมาเพื่อแบบนั้น ซึ่งเราก็ไม่รู้อยู่ดีว่าสุดว่าจริง ๆ แล้ว MaxTac เนี่ยมันมีจำนวนกี่คนกันแน่เนาะ เพราะว่าในเกมหรือว่าใน lore ของเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้บอกแค่ว่าเป็นหน่วยหน่วยหนึ่งที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อจัดการพวก Cyberpsychosis เป็นพิเศษนะครับ โอเค ก็ น่าจะประมาณนี้ หวังว่าจะได้ความรู้กันไปนะเรากับเรื่อง Cyberpsychosis เพราะว่าผมคิดว่ายังมีอีกหลายคนเลยที่ เข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า เอ๊ะ ถ้าใส่โครมเยอะๆ ถ้าใช้ cyberware หนักๆ ก็ต้องเป็น Cyberpsychosis สิทำไมถึงไม่เป็นทำไมวีทำไมเดวิดเป็นทำไมอดัมไม่เป็นทำไมวีไม่เป็นหรืออะไรอย่างนี้ คือนั่นแหละครับ อยากให้เข้าใจว่ามันไม่ใช่แค่ว่าใส่โครมปุ๊บ แล้วก็เป็น Cyberpsychosis เลย เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยมันมีอาการทางความเครียดเป็นหลัก ซึ่ง Netrunner เนี่ยขนาด Netrunner เนี่ย ใส่ cyberware เนี่ยน้อยกว่ามนุษย์ ต้องบอกว่าน้อยกว่าพวกโซโล่ หรือก็คือพวกทหารรับจ้างทั่วไปเนี่ยมันยังมี Netrunner ที่เป็น Cyberpsychosis เลยครับ มันเกิดจากภาวะความเครียด ซึ่งถ้าจำไม่ผิดใน quest นั้นคือเขาเหมือนไปล้วงข้อมูลอะไรบางอย่างที่สำคัญมากๆมา แล้วเกิดความเครียดว่าตัวเองเนี่ยจะถูกตามล่า ก็เลยทำให้เกิดอาการวิกลจริตไซเบอร์ แม้แต่ถ้าเกิดใครเล่นใน DLC เนี่ยก็จะเห็นว่าซองโซมีเนี่ยถูก AI จาก cyberware ของตัวเองเนี่ยถูก AI จาก Matrix เนี่ยครอบงำร่างกาย ก็ทำให้เกิดอาการ Cyberpsychosis เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าอาการสิ่งที่เรียกว่า Cyberpsychosis เนี่ยมันไม่สามารถระบุได้ว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ แล้วก็มีหลากหลายอาการมีหลากหลายเลเวลที่ต่างกันไปอีก เพราะฉะนั้น ก็นั่นแหละครับ ก็ยังไม่มีอะไรยืนยันกันที่แน่แท้ว่าอาการเนี้ยมันเกิดจากอะไรกันแน่ นอกจากสิ่งที่ผู้คนทั่วไปเนี่ยเชื่อกันว่าเกิดจากการใช้โครมที่มากเกินไปเป็นหลักนะ แต่ว่าจากเอกสารจากไฟล์เนี่ยก็ระบุชี้ไว้แล้วว่าคนพวกนี้เนี่ยมีอาการความเครียดที่สูงกว่าคนปกติ ถึงได้ทำให้เกิดอาการนี้นะก็คิดว่าจาก ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยผมก็สรุปว่า มันน่าจะเกิดจากทั้งสองอย่างเนี่ยผนวกรวมกันจนทำให้เกิด เหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะอย่างพวก Cyberpsychosis ทั้งหลาย ซึ่งถ้าคนเล่นเกมมาแล้วแล้วเล่นมามากพอเนี่ยก็น่าจะสรุปได้นะครับว่า สิ่งที่ทำให้เกิด Cyberpsychosis ได้ง่ายที่สุดเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นกับ Night City นั่นแหละ การอาศัยอยู่ใน Night City ที่มีความเครียดสูงที่มีอัตราอาชญากรรมสูงเนี่ย ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวเร่งชั้นดีเลยที่ทำให้มนุษย์คนหนึ่งเนี่ยจะมีอาการวิกลจริตไซเบอร์ได้นะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าจะได้ความรู้กันไปไม่มากก็น้อยเนาะ แล้วก็ อยากให้แก้ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับ Cyberpsychosis ไปไม่มากก็น้อยนะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ กับอาการนี้เพราะว่าคิดว่าหลายคนน่าจะสงสัยเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้พอสมควรเนาะ ก็หวังว่า จะ ได้ประโยชน์กันไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วในวันนี้ ก็ฝากไว้แค่เท่านี้ละกันขอบคุณมากๆนะครับทุกคนไปนะครับ สวัสดีครับ
Smoky haze and dimming lights, flying away. I want to.